ครับสวัสดีวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะครับผมนะฉันก็คิดถึงแกแกก็คิดถึงฉันไหมถ้าคิดถึงก็บอกดังๆตะโกนมาดังๆเลยว่าคิดถึงนะฉันจะได้เอาคลิปเอาอะไรสวยๆงามๆมาให้แกเพราะว่าเราคิดถึงกันนะเนาะอ่าวันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยนะครับนะสายเหนือนะกับรถด่วนนะอุตราวิถีขบวนที่เก้า นะจากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีเชียงใหม่เจ้านะครับวันนี้ขึ้นเหนือขึ้นเหนือหลังจากที่ฉันถ่ายคลิปให้แกดูหลังจากออกจากลำปางเนาะสถานีลำปางมาจนถึงสถานีแม่ตาน้อยตอนนี้เราก็ออกจากสถานีแม่ตาน้อยเรียบร้อยฉันจะให้แกดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางดูต้นไม้นะป่าเขาลำเนาไพรตลางตลางนะครับผมนะในยามเช้านะครับผม สำหรับใครที่มาขบวนเก้านะครับนะก็นี่แหละครับพอออกลำปางมาได้สักพักแม้ออกอ่าลำปางมาได้สักพักใหญ่ๆอะเนาะนะครับผมมาที่แม่ตาน้อยมันก็จะเริ่มมีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีแสงสว่างสาดนะสาดแสงลงมานะครับผมนะสาดกระทบต้นไม้นะป่าเขาลำเนาไพรต่างๆนะนะสังเกตได้จะว่าฉันยังไม่ได้ปิดไฟหน้าเลยเห็นไหมนะฉันยังไม่ได้ปิดไฟหน้าเลยนะครับผมนะตอนนี้เราก็ไต่ความสูงมานะโดยนะครับผมโดยใช้ความเร็วนะครับผมโดยใช้ความเร็วอ่ะไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆแล้วนะมันก็มาตั้งแต่ปางม่วงนู่นแล้วนะครับเราเลยห้างฉัตรมาปางม่วงเราก็ใช้ความเร็วตั้งไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรนะมันก็เริ่มเป็นทางเขาแล้วนะครับผมแต่มันยังไม่เริ่มชันนะครับมันยังไม่เริ่มชันแต่พอถึงแม่ตาน้อยนะเลยแม่ตาน้อยนี่ก็จะเป็นทางชันเลยที่จะขึ้นสู่ขุนตาลสถานีขุนตาลหรือว่าอุโมงค์ขุนตาลนะครับผมนะแต่ก่อนจะถึงอุโมงค์ขุนตาลนี่เดี๋ยวเราก็จะผ่านสะพานสามสะพานนะครับอันนี้ไม่ใช่นะหมายถึงสะพานที่สวยงามสะพานที่มีชื่อเสียงสะพานที่มันเชื่อมระหว่างเขานะเขาต่อเขานะครับผมที่เคยถ่ายให้ชมให้ดูมาหลายครั้งหลายครานะแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่ใช่วันนั้นอากาศวันนั้นไม่ใช่วันนี้นะครับผมนะวันนี้เป็นวันที่อ่ามันมีฝนมีอะไรมาลงมาแล้วทำให้เกิดว่าต้นมงต้นไม้มันเกิดความเขียวชอุ่มพุ่มสวยนะโอ้โหสวยงามนะครับผมนะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะเพราะว่าเราใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวเป็นต้นจนกว่าจะลงขุนตาลนะครับเลยแม่ตาลไอ้ไอ้ขุนตาลสถานีขุนตาลแล้วก็ลงไปนู่นเลย เนี่ยถึงจะใช้ความเร็วได้ตามปกตินะครับผมนะตอนนี้เราก็มาที่ สะพานนะครับผมนะสะพานแรกคือสะพานอะไรครับผม สะพานแรกก็คือสะพานคอมโพสิตนะคอมโพสิตอย่างที่ฉันเคยบอกไว้แล้วเนาะนะจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะบอกอีกกลัวจะเบื่อกันกลัวจะเบื่อกันมันคือชื่อสะพานคอมโพสิตนะเป็นสะพานปูนเชื่อมระหว่างเขานะเป็นสะพานแรกเลยถ้าเกิดว่าไปเชียงใหม่นะครับผมนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกสะพานห้าหอนะบางคนก็มาถามหลายครั้งหลายคราหลายหนนะแกก็น่าจะลองไปเปิด Google นะเข้ามาเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นไลน์ได้เนี่ยเล่นเพจเล่นไลน์ได้เนี่ยก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์เข้าไปมั่งก็ได้แน่นะครับผมนะนะเขาก็จะอ่านคำว่าหอเนี่ยมันก็เป็นเหล็กนะครับผมนะเป็นเหล็กทำเหมือนหอหลับตาแล้วคิดว่าเหมือนหอไอเฟลกันเลย <laughs> นะครับผมนะเป็นเหล็กก็คือเหล็กค้ำยันสะพานข้ามระหว่างเขานะครับผมสะพานข้ามทางรถไฟระหว่างเขานะครับนะก็เหมือนตอหม้อนะครับผมแต่อันนี้มันเป็นเหล็กนะครับมันเป็นเหล็กนะครับผมนะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้สะพานคอมโพสิตเนี่ยมันเขาก็เรียกสะพานห้าหอห้าหอนะตอนหลังอ่ะเกิดความไม่แข็งแรงนะนะเขาจะต้องการทำให้มันแข็งแรงมั่นคงนะแล้วครับแล้วเกิดความปลอดภัยเขาก็เปลี่ยนเป็นสะพานปูนแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าสะพานคอมโพสิตนะครับผมนะสะพานคอมโพสิตนี่ฉันก็ยังไม่ถึงสักทีฉันอุตส่าห์คุยโมลำนำไปตั้งนมตั้งนานเลยแม่ไม่ถึงสักทีนะครับผมนะก็ให้ดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆเนาะนะดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับนะวันนี้จะให้ดูให้เต็มอิ่มเต็มฉ่ำปอดเลยนะสำหรับใครที่อยู่ในเมืองนะครับนะนี่ก็คือสะพานคอมโพสิตนะเห็นป้ายมาแล้วนี่นะครับผมโอ้โหนะครับเนี่ย slow ช้าให้แกดูได้เห็นแบบเต็มอิ่มนะเต็มอกเต็มตาเต็มใจไปเลยนะครับผมนะนะไปครั้งแรกแกเอ้ยเสียวโคตรเสียวเลยนะเวลาใครผ่านไปครั้งแรกอะแล้วนั่งข้างหน้าไม่ได้นั่งข้างๆอะโอ้โหแกเอ้ยนะพยายามมองข้างหน้าอย่างเดียวไม่มองข้างนะครับผมจนเกิดความเคยชินเกิดความอนัตตาความรู้แจ้งเห็นจริงไปไปผ่านมาเกิดความเคยชินตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วอยากจะล่วงก็ล่วงไปก็คิดในใจแต่นี่มันไม่ล่วงแล้วมันผ่านหลายทีแล้วนะเนี่ยครับผมนะก็ช้าๆให้แกได้ดูเลยนะครับผมนะ สูงมากเลยมันเชื่อมระหว่างเขาต่อเขานะครับผมนี่นี่เขาเรียกสะพานคอมโพสิตนะครับนะก็จำจำไว้มั่งเผื่อใครท้องใครถามนะหรือไม่ก็เปิด Google ดูนะถ้าอยากรู้ประวัติลึกๆซึ้งๆนะครับผมอยากรู้พศที่สร้างการแก้ไขการปรับปรุงต่างๆนะเพราะเราเล่นเลสเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรกันได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่ผ่านสะพานคอมโพสิตไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับผมนะไต่ไต่เขาไต่ความสูงอย่างชำนาญนะครับผม นะโดยใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกขับรถไฟคนขับรถไฟนะถ้าผ่านช่วงนู้นมาได้นะช่วงบ้านปงบ้านปิ่นทางนู้นมาได้นะครับผมนะก็สามารถที่จะขึ้นนี่ได้เมื่อก่อนใช้อันต้อมนะครับผมมันก็มีการพ่วงพหุนะครับมีการพ่วงพหุแต่บางวันก็ไม่พ่วงนะครับบางวันก็ไม่พ่วงก็ลุ้นกัน <laughs> เฮ้ยนะครับผมก็สนุกสนานไม่รู้ว่าผ่านมาได้ยังไงนะครับนะไม่รู้ว่าผ่านมาได้ยังไงพอมาเจอรถจาก คิว เอส วาย ตอนนี้แกเอ้ยสบายอกสบายใจก็ขอให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับผมนะช่วงเช้านี้ก็โอ้โหหมดสายไปเยอะนะครับนะระบบรถแล้วก็มีบบระบบออโต้นะครับผมนะอัตโนมัตินะครับผมเวลาทางมันลื่นมันอะไรเงี้ยนะครับนะล้อมันลื่นอะไรก็ทรายมันก็จะโรยนะครับผมทรายมันก็จะโรยลงไปที่รางนะครับให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างล้อกับรางมัน อ่าดีขึ้นอันนี้เลยครับผมนะสะพานที่สองก็เรียกสะพานสามหอสะพานสามหอนี่ก็ยังอ่าไม่ใช่ปูนนะครับผมนะเป็นไม้เป็นเหล็กเหมือนเดิมนะครับผมนะนะสะพานสามหอนะครับผมนะตอนนี้เขาเพิ่มไปกี่หอแล้วผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมนะสะพานสามหอก็เพิ่มเพิ่มหอไปแล้วเพื่อรองรับความอ่าความมั่นคงขึ้นอีกนะครับผมจะไม่ต้องกลัวเขามีการตรวจสงตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับผมนะมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานี่ก็ช้าๆให้แกได้เห็นเลยนะครับผมนะให้แกได้จุใจเลยโอ้โหเสียวไหมเสียวไหมอุ้ยเอ้ยจะถึงแล้วนะเมื่อก่อนนี่ก็ ลุ้นอย่างนี้แหละครับนะนี่ก็ไปกันต่อนะครับนะจากสะพานคอมโพสิตสะพานสามหอเดี๋ยวไปสะพานสองหอกันต่อนะครับผมสะพานสองหอกันต่อก็เหมือนเดิมนะครับนะก็มองวิวทิวทัศน์นะอยากจะเห็นนกสักตัวนะก็ไม่ค่อยเจอนะครับผมอ้าวนี่คือสะพานอะไรครับผมสะพานสองหอครับผมนะ ช้าช้าสโลให้แกดูเลยอย่างจุใจเลยสูงมาแล้วเนี่ย นะครับผมนะก็ขอมอบให้สำหรับท่านที่อยู่ในมงในเมืองอยู่ทางใต้นะเพราะว่านี่ทางเหนือเนาะก็ขอมอบให้คนทางใต้นะเขามอบให้คนทางอีสานเขามอบให้คนทางที่อยู่ในในตัวเมืองนะไม่เคยได้ออกไปไหนต่อไหนก็เขาเขาเขามอบให้นะครับผมนะขอมอบให้นะครับผมจะได้อ่าได้เห็นได้ดูได้อะไรกับเขาบ้างนะน่าสงสารนะแกนะไม่ได้ไปไหนกันนะ นะครับผมนะเอกพันธ์สองหอก็เรียบร้อยเลยนะครับผมนะแต่ฉันก็เคยบอกประวัติต่างๆนะการสร้างการอะไรต่างๆนะก็ย้อนกลับไปดูกันบ้างนะครับย้อนกลับไปดูนะพอมาบอกจะมาบอกอ่าเหมือนเดิมเนี่ยมันก็เป็นหนังเรื่องเก่านะหนังเรื่องเก่าซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวกลัวแกจะเบื่อนะครับผมกลัวแกจะเบื่อตอนนี้ก็ปาไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับผมนะก็ นะครับผมไปกันต่อนี่ก็เป็นการไต่นะครับผมเป็นการไต่ความสูงนะครับผมก็จะให้ดูประมาณเก้านาทีเกือบสิบนาทีเพราะว่าคลิปอ่ามันได้ประมาณแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะไปต่อในช่วงต่อไปตอนนี้ก็จะให้มีแต่ป่าเขานะครับผมนะบางคนว่าเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยนี่แหละก็คือคำว่ามีก็คือมีป่าไม้มีต้นไม้มีธรรมชาตินะครับผมมีธรรมชาติต่างๆนะครับผม ซึ่งในมงในเมืองไม่เห็นนะครับผมแล้วก็นี่ก็คือการมีแล้วครับผมเอาสูดหายใจเข้าไปลึกๆมันชื่นอกชื่นใจมันหายใจเต็มปอดนะครับผมหายใจเต็มปอดมันรู้สึกโล่งนะมันรู้สึกเต็มอิ่มเวลาหายใจอะแกเอ้ยนะ แล้วก็มองเพลินเรื่อยๆนะก็มาสิงสารสัตว์มันก็คงไม่มีแล้วเพราะว่ารถไฟมันดังนะแรงสั่นสะเทือนต่างๆนะฉันเป็นสัตว์ฉันก็ไม่อยู่แล้วนะบางคนบอกไม่เจอนู่นเจอนี่มั้งมันคงไม่อยู่แล้วครับสัตว์นะครับนะแล้วก็รถไฟมันก็มีกลิ่นขมุงเขม่ากลิ่นควันไฟต่างๆมันเหมือนไฟมงไฟไหม้กลิ่นไฟไหม้อย่างเงี้ยสัตว์มันก็ไปต่อไหนต่อไหนแล้วนะครับนะไปไหนต่อไหนแล้วนอกจากนานๆจะหลงมาสักทีเนี่ยนะครับผมนะนานๆจะหลงมาสักทีนึงตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือบรรยากาศยามเช้ากับรถด่วนขบวนที่เก้านะอุตราวิถีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรไปทางเชียงใหม่นะครับผมก็วิวทิวทัศน์ยามเช้าป่าไม้นะครับผมนะไม่มีอะไรนะมีแต่ป่าไม้จะมาว่าไม่ได้นะว่ามีแต่ป่าไม้ก็ฉันเอาป่าไม้มาให้ให้ดูนะนะให้ดูนะครับผมนะก็จะได้ประมาณสิบนาทีแล้วก็เดี๋ยวจะต่อเข้าไปที่อุโมงค์กันต่อนะครับนะเพราะว่า ถ่ายคลิปไว้นี่มันก็ตกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าแหละแต่มันไม่สามารถลงทีเดียวได้ไงมันไม่สามารถลงทีเดียวได้และคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยหลังจากที่ไม่ได้คุยมาสักพักนึงจากว่ามีบางท่านเขาบอกว่าฉันพูดมากฉันพูดมากฉันก็เลยหยุดพูดบ้างอะไรบ้างนะก็เอาอกเอาใจกันนะเนาะเอาอกเอาใจกันก็ดูจะดูดูภาพอย่างเดียวนะดูภาพแล้วก็ดูเสียงรถไฟไปก็แล้วกันนะนะถ้าชอบอย่างนั้นก็แล้วแต่ก็มีให้เลือกนะหลายเวอร์ชันนะครับผม
คน เท่าที่คนหนึ่งคนจะรักใครได้ ว้าว
เขาบอกมันเย็นนะ บอกมันเย็น
เฮ้ย
ไม่แต่ดูบอกมันเย็นอากาศมันเย็นนะข้างในเนี่ย
เชื่อจะดุย
เออมึงเปิดเลยอากาศเย็น
ไม่สำคัญ เธอจะผ่านรักมากี่ครั้ง ผ่านใครมากี่คน รู้ว่าฉันจะอยู่ อยู่ข้างเธอทั้งคน กับความรักจริง มีความบน
แดงครับแดง
เท่าที่คนหนึ่งคุณจะรักใครได้ ทำไมไม่เซ็นให้เข้าตาล ดีทางแยก
ครับที่แยกแยกแยก
เดี๋ยวก็ติดในอุโมงค์ เออเธอ ไม่เคยรู้มาก่อนวันหนึ่งจะมาเจอฉัน เออเธอ ไม่เคยรู้มาก่อน คนรักเธอจริงๆอย่าง นี้ ว่าเธอนั้นเลือกรักให้ได้ ว้าว ว้าว ของว้าวเลยว้าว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  ขุนตาน กับความรักจริง รักที่คนหนึ่งคนจะรักให้ได้
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
ก่อนป่ะ
ก่อนเวลาออก ศูนย์หกครับ มีเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดแปดนาที
เยี่ยวเลยครับ
ที่เราจะได้ ชาร์จแบตตัวเอง
หลีสักหน่อย
ลงสู่ดื่มด่ำบรรยากาศ